สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นะแปลกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม วันนี้นะครับผม มีเหตุการณ์พิเศษนะครับ เกิดขึ้นกระทันหัน นะครับ กับต้นนี้ครับผม กับต้นนี้ ที่จริงก็เกิดมาหลายวันแล้วล่ะ แต่เนื่องจากไม่มีเวลาที่จะจัดการเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องกัน4วัน5วันติด นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องตอนนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วนะครับ ดูถ้วยสำรองครับ นี่คือถ้วยสำรองหน้าหนาวนะครับผม1 2 3 4 5 6 6ถ้วยนะครับผม แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่เท่านี้ครับ ผมให้เวลาสำหรับ FC ผมนะ ภายใน10วินาที คุณลองทายดูสิว่าต้นนี้มันเป็นอะไร ทำไมถึงน้ำยางถึงไม่ออก นะครับ วิเคราะห์ดูครับวิเคราะห์ดู เดี๋ยวผมจะเฉลยแล้ว คือผมต้องสอนก่อนให้คุณรู้ให้คุณดูรู้ว่าทำไมยางถึงไม่ออก นะครับอ่ะ เรามาสำรวจกันครับ ตั้งแต่ต้นถึงยอด มีอะไรไหมมีน้ำยางหยดออกตรงไหน มีไหม ครับผมเชื้อราเข้าตรงไหนหรือเปล่า นะครับมันดูตรงนี้ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้มีไหมดูโคนต้นสิ มีไหม นะครับขอเป็น EP 1นะครับตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นเคสพิเศษเพราะต้องจะใช้ตัวยาตัวใหม่ครับในการรักษา ตัวนี้ไม่มีฮอร์โมนนะครับ มีแต่ยาฆ่าเชื้อราแล้วก็ น้ำยากรีดนิ่มแล้วก็ตัวบำรุงพืชนะครับคือฉีดได้ทุก พืชครับผมดูก่อน เห็นไหมถ่ายสิ ครับผมงั้นลองดูเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ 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 เห็นยังครับ ครับผมเชื้อราลงครับ เปลือกแตกครับ อันนี้ผมขออนุญาต เก็บยางเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวมาทำ มันทิ้งมา4วันแล้ว และฝนตกต่อเนื่องเลย4วันแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปไกลขนาดไหน แล้วก็จะสอนวิธีการผสมยาแล้วกันเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เป็นยาตัวใหม่ ผมใช้มาก่อนแล้วล่ะ แต่เนื่องจากว่า จะสอนให้ใช้ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผม ขอเก็บยางก่อน แล้วค่อยมาเคลียร์มันนู่น รถ3ล้อผมอยู่นู่น ยังเก็บไม่เสร็จเลยขอบคุณครับ